จะเหนื่อยเพียงใด จะท้อแท้เพียงใด สำนึกอยู่ในหัวใจ เพียงแค่นี้
โอ๊ย
นี่คุณ เดินจนพื้นจะสึกหมดแล้วนะครับเนี่ย
โอ๊ย ก็ฉันเป็นห่วงซูนี่ นี่มันจะค่ำแล้วยังไม่กลับมาเลย เฮ้ย ชิน ฮัลโหล ชินเหรอ เฮ้ยว่าไง ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเป็นไงบ้างอะแล้วเมื่อไรจะกลับมาทำไมถึงไม่กลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณใจเย็นก่อนนะ เอามานี่เอามานี่
โอ๊ย
ผมคุยเอง ฮัลโหลชิน ว่าไงนะชิน หลงป่า
หลงป่า
ใครหลงป่า ฉันจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย ถ้าเกิดว่าซูเป็นอะไรไป
ทำไมคุณโทษตัวเองแบบนั้นล่ะหลิน ก็ไหนคุณเคยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาตลอด ไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหนไม่ใช่เหรอ
แต่นี่ลูกนะคะคุณ
ลูกซูไม่ได้หลงป่าคนเดียวซะที่ไหนล่ะ ไหนจะมีคุณปัทวี แล้วพวกป่าไม้ที่คอยติดตามลูกอีกอะ
ฉันรู้ค่ะ แต่ฉันก็อดเป็นห่วงไม่ได้ อย่างน้อย ฉันก็อยากจะติดตามด้วยตัวเอง
ไปหรือไม่ไปก็มีค่าเท่ากัน นี่ยังมีผักกาดกับคุณประไทยที่คอยสังเกตการอยู่ ยิ่งคุณไปเนี่ย ยิ่งทำให้ทุกคนกดดันขึ้นนะหลิน
แต่ฉันเป็นห่วงจนจะบ้าตายอยู่แล้ว ขอแค่ซูปลอดภัย ให้ฉันตายฉันก็ยอม
เหมือนมีสายใย ที่คอยเชื่อมโยงเธอกับฉัน ให้รักกันอยู่ทุกคืนวัน ถึงห่างเพียงไหนจะหลับฝัน ก็มองเห็นหน้ากัน วันนี้ หรือวัน ไหน จะคอยมอบสิ่งนี้ให้เธอ ต่อเติมฝันด้วยคำว่ารักจริง ต่อเติมความคิดถึงจากหัวใจ ต่อเติมคำว่ารักและห่วงใย จากวันนี้เราสองไม่มีวัน พรากจากกัน
เฮ้ยป่าไม้ครับ เดี๋ยว นั่น นั่นแสงอะไรเรืองๆครับเนี่ย
อาจจะเป็นแสงที่คุณวีก่อไฟเอาไว้ก็ได้นะครับ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าครับ ไป
คุณซูครับ คุณซู คุณซู
ใครอะ
อ้าว
ผู้ใหญ่ป่าไม้
เฮ้ย พวกแกมันกินหญ้าหรือกินข้าวเนี่ย ทำไมโง่งมงายขนาดนี้ ฉันให้ไปแกล้งมัน ดันไปหลงป่ากันเอง
พวกผมมัวแต่แกล้งมัน จนลืมจำทางครับแม่เลี้ยง
ทีแรกก็เหมือนจะจำได้ แต่แล้วก็จำไม่ได้อีก
เลี้ยงเสียข้าวสุก ฉันคงต้องไปเอง จะได้รู้ว่ามันจะทำอะไรต่อ
แม่เลี้ยงอย่าลำบากใจเลยครับ ผมไปได้ครับ
สารรูปอย่างพวกแกเนี่ย ขืนให้ไป มันก็รู้ว่าพวกแกไปแกล้งให้มันหลงป่า งานเนี้ย ฉันต้องจัดการเอง
โอ้ย
น้ายังไม่อนุญาตนะคะ
แต่ว่าซูเมื่อยแล้วนี่คะน้าหลิน
เมื่อยก็ต้องอดทนค่ะ ดื้อที่จะไปก็ต้องยอมรับการทำโทษ
แต่ว่าน้าหลินคะ ซูซูไม่ไหวแล้วนะคะ ปวดหัว โอ้ จะจะเป็นลมค่ะ
โอ้ซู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 ลูก ซูเป็นอะไรอะลูก ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรโอ้ อย่าเป็นอะไรนะลูกนะ
ตั้งแต่เด็กจนโตซูไม่เคยเห็นคุณโกรธขนาดนี้ นี่สงสัยตกใจมาก จนเป็นลมไปเลยอะ
โอ้ยตายแล้วลูก โอเค โอเคนะ ไม่โกรธแล้วลูกนะ ไม่โกรธแล้วนะซูอย่าเป็นอะไรนะลูกนะ
น้าหลิน น้าหลินไม่โกรธซูแล้วจริงๆนะคะ
ไม่โกรธแล้วลูก ลูกอยากจะทำอะไรเนี่ย ก็ตามใจเลยลูก ทำได้ตามสบายเลยนะ ไม่ว่าอะไรแล้ว
จริงๆนะคะ
จริงจ้ะ
<laughs> งั้นฝากน้าหลินเนี่ยดูแลคุณพ่อด้วยนะคะ ซูไปก่อนนะคะ
เอ้า เอ้า ซู
ปล่อยลูกไปเถอะ ลูกโตแล้วนะ
คุณสองคนรู้เห็นเป็นใจกันใช่ไหมคะ ซูเพิ่งออกจากป่ามาได้เมื่อวาน แล้ววันนี้จะให้ไปไหนอีกล่ะคะ
ซูจะดำเนินการสร้างฝ่ายแล้ว ฝ่ายที่เกิดจากการร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย รวมทั้งคุณกับผมด้วย
แต่คนที่เสียผลประโยชน์ ต้องต่อต้านซูอย่างแน่นอน
ผมว่าจงอย่ากลัวการต่อต้านนะ ว่าวจะลอยขึ้นสูงได้เนี่ย ต้องลอยทวนลม ไม่ใช่ลอยตามลม
ไม่ทานอะไรหน่อยเหรอตะวี
ไม่เป็นไรครับ พอดีผมรีบนะ
จะไปทานกับน้องซูละสิ
เมื่อคืนน่ะก็กลับดึก ระวังคุณหลินจะดุเอานะ
พอดีช่วงนี้งานเร่งนะครับ เราเจอฝายเก่าที่พร้อมจะขุดลอกแล้วนะ
ดีแล้ว ทำตามแนวพระราชดำริของพระองค์ ราบรื่นแน่นอนจ้ะ
ขอบคุณครับ ผมไปก่อนนะครับ
ราบรื่นเหรอคะ
แม่เลี้ยง นั่งก่อนสิคะ
เมื่อคืนเขาพูดกันทั่วเมืองค่ะ ว่าคุณปัทวีหลงป่ากับน้องซู สองต่อสอง ดิฉันก็เลยร้อนใจต้องรีบมาเยี่ยมนะคะ
จริงเหรอตะวี ทำไมไม่บอกพี่ ทำแบบเนี้ยน้องซูเสียหายแย่
จริงค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายทำงานด้วยกัน ขนาดนอนค้างอ้างแรมในป่า ดูไม่ดีเลยนะคะ ถ้ายังไงให้บริษัทดิฉันรับช่วงต่อ เรื่องซ่อมฝายจิบจิบค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่เลี้ยง เรื่องแค่นี้เราทำกันเองได้ แล้วอีกอย่างเรื่องฝายเนี่ยก็เป็นความคิดของคุณซูไม่ใช่ของผม
มันไม่สำคัญหรอกนะคะว่าใครเป็นคนคิด แต่มันสำคัญว่าจะทำสำเร็จหรือไม่
ก็ถ้าไม่มีคนคอยขัดขวางเนี่ย สำเร็จแน่ครับ แต่ผมว่าแม่เลี้ยงเอาเวลาที่มาสนใจรีสอร์ทของผมเนี่ยไปคุยเรื่องงานใหญ่ๆในเครือเทพจุฬากับพี่ทิพย์ดีกว่านะครับ เพราะถ้าหากว่าช้าแล้วมีคนมาแสดงฝีมือให้พี่สาวผมเห็น งานอาจจะหลุดไปทั้งโปรเจกต์ก็ได้นะครับ ผมไปก่อนนะครับพี่ทิพย์
สำเร็จไหมครับนายหญิง
คุณทิพย์ยกเลิกไม่ทำงานกับแคนดิดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย ไอ้โง่ ตอนนี้พวกมันจะหัวเราะฉันอยู่นะสิ คุณวีก็ไปเข้าข้างมัน มากัดฉัน หาว่าฉันขวางงานพวกมัน
ถ้างั้นนายหญิงจะเอายังไงครับ
ถ้ามันเล่นไม่เลิก ฉันก็จะปล่อยให้มันเล่นจนหนำใจ แล้วฉันจะทำลายพวกมัน ให้หมดแรงกายแรงใจไปเลย
ตอนนี้เราก็ได้จุดที่จะต้องซ่อมแล้วก็ขุดลอกฝายแล้วนะ สิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้ก็คือระดมกำลังเข้าพื้นที่เลย
ต้องทำทั้งหมดกี่ฝายครับ
เก้าฝายครับ ซึ่งแต่ละฝายเนี่ยก็มีความยากความง่ายแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่จะเป็นการขุดลอกแล้วก็ซ่อมแซมครับ
แล้วทำไมเราไม่ทำแบบถาวรไปเลยอะคะ
ไม่ได้ครับ เราต้องลองดูจากของเดิมก่อน เพื่อศึกษาผลกระทบ ว่ามีผลต่อระบบนิเวศของป่าหรือเปล่า
ชินพูดถูกนะคะ แต่ว่า เราต้องใช้เวลาในการศึกษาเยอะหน่อยค่ะ ที่สำคัญเนี่ย ต้นน้ำก็อยู่ในป่า เราใช้ได้แค่แรงงานคนเท่านั้น ไม่สามารถใช้เครื่องมือลงหนักได้
แต่คนในหมู่บ้านเราเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
ไม่พอหรอกพี่ อีกไม่ถึงเดือนน้ำก็มาแล้ว
ชิน ปกติแล้วใช้จำนวนคนแล้วก็เวลาเท่าไหร่ต่อหนึ่งฝายอะ
ถ้า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน ต่อหนึ่งฝาย ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์
โห แล้วอย่างนี้เก้าฝายไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยเหรอคะ
ที่สำคัญบางจุดอาจทำไปพร้อมกันได้ แต่บางจุด อาจจะต้องรอให้ฝายต้นนั้นเสร็จก่อน ถึงจะคำนวณวิธีการลดหลั่นของฝายลงมาได้
นิ่งคิดเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะคะ ซูว่า เราลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ผักกาดกับผัดไทย เดี๋ยวไปช่วยน้องๆกลุ่มเครือข่ายที่ตามรอยในหลวงระดมกลุ่มอาสานะ
อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นฉันกับผัดไทยอะ
ก็แกน่ะเก่งไอทีจะได้ช่วยน้องเขาโพสต์ไง ส่วนผัดไทยเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกลุ่มวัยรุ่น รู้ว่าพวกนั้นเนี่ยต้องการอะไร
ได้เลยครับ ผมไม่มีปัญหาอะไร ใช่ไหมครับ คุณผักกาด
อืม
คุณซูครับ คุณไปช่วยกำนันเตรียมคนแล้วก็หาอุปกรณ์ท้องถิ่นที่หมู่บ้านนะครับ
ได้ค่ะ เออ แล้วคุณวีจะไปไหนอะคะ
พอดีว่าผมรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่มอชอ เขาเคยทำฝายวัดม่อนพญาแช่ ผมจะไปขอความช่วยเหลือจากเขานะครับ จะได้มาช่วยกันอีกแรง
อืม ผมว่าจะชวนคุณวีไปอยู่พอดีเลยครับ เผลอๆนี่นะ อาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ดีเลยค่ะ ดีมากเลยช่วยกันหลาย ๆ ทางนะคะ ดีมากเลยค่ะ งั้นส่วนเรื่องอาหารที่สำหรับคนที่จะมาช่วยเราสร้างฝายเนี่ยก็ยกให้เป็นหน้าที่ของหญิงๆกันแล้วกัน
เฮ้ย แต่ฉันว่าถ้าเกิดให้พี่หญิงเขาดูแลคนเนี่ยเป็นพันคนเดียว เป็นเดือนไม่ไหวแน่แก
เรื่องอาหาร เดี๋ยวน้ากับคุณพ่อจะเป็นคนช่วยเองจ้ะ ไม่รู้ว่า ซูจะให้น้าร่วมทีมด้วยหรือเปล่า
ยินดีมากเลยค่ะ ดีค่ะ งั้นเราเนี่ยก็จะมาร่วมกันสร้างฝายน้ำใจ ฝายที่เก็บกักความรัก ความสามัคคี ความจงรักภักดี ไม่ให้แห้งหายไปจากแผ่นดินไทยกันนะคะ
การดำเนินงานต่างๆควรคำนึงถึงปัจจัยและเงื่อนไขของเวลา ให้มีความสมดุล พอดี รอบคอบ และสอดคล้องกับลักษณะของสังคม อันเป็นลักษณะการดำเนินงานทีละขั้นตอน มิใช่ดำเนินงานในลักษณะอนุรักษ์นิยม หรือก้าวกระโดด คือการไม่เร่งรัดพัฒนาความเจริญไปสู่ชนบท ยึดติดอยู่แต่แบบเดิมๆ หรือทำงานที่รวดเร็วเกินไป แต่ควรพัฒนาตนไปอย่างต่อเนื่องและสอดคล้องกับสถานการณ์ต่างๆ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตรัสว่า ให้พัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป การดำเนินงานดังกล่าว พระพุทธศาสนาเรียกว่าสัมมาวายามะ ซึ่งหมายถึงการเพียรพยายามชอบ ดังนั้นเมื่อเราจะดำเนินงานสิ่งใดให้ประสบผลสำเร็จ ให้เราลงมือทำทีละขั้นตอน และค่อยๆดำเนินงานในสิ่งนั้นด้วยความพยายามงานนั้นจะประสบผลสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ เจริญพร
จะเหนื่อยเพียงใด จะท้อแท้เพียงใด สำนึกอยู่ ในหัวใจ เพียงแค่นี้ ก็พอ จะทำทุกทาง จะไม่ถอยไม่หวั่น จะร่วมมือและช่วยกัน ให้เป็นดังฝันที่ใฝ่ และในวันนี้ จะพยายามจนสุดใจ ไม่ว่ายังไง จะดีจะร้ายก็ไม่กลัว น้ำตาที่หยด ที่รดบนพื้นดิน ไม่สิ้นพลังที่มี เพื่อใครคนนั้นที่เธอทูล มีเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทำเพื่อลูกทุกอย่าง จะขอยึดมั่นเป็นหนทาง ดำเนินชีวิตก้าวไป ตามรอยพ่อเอ๋ย จะทำทุกทาง จะไม่ถอยไม่หวั่น จะร่วมมือและช่วยกัน ให้เป็นดังฝัน ที่ใฝ่ และในวันนี้ จะพยายามจนสุดใจ ไม่ว่ายังไง จะดีจะร้ายก็ไม่กลัว น้ำตาที่หยด ที่รดบนพื้นดิน ไม่สิ้นพลังที่มี เพื่อใครคนนั้นที่เธอทูล มีเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทำเพื่อลูกทุกอย่าง จะขอยึดมั่นเป็นหนทาง ดำเนินชีวิตก้าวไป ตามรอยพ่อเอ๋ย น้ำตาที่หยด ที่รดบนพื้นดิน ไม่สิ้นพลังที่มี เพื่อใครคนนั้นที่เธอทูล มีเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ทำเพื่อลูกทุกอย่าง จะขอยึดมั่นเป็นหนทาง ดำเนินชีวิตก้าวไป ตามรอยพ่อเอ๋ย